วันนี้วันที่27ิจมิถุนายนพุทธศักราช2568เป็นวันที่58ที่ข้าพเจ้านางสาวนัตภัสสีสิริโชคชัยขอถวายเสียงสวดสัตยายพาสูตรพระปริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอัจรารยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าตรงตั้งมั่นมิติอลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยขระพยัญชนะในบทส่วนอย่างต่อเนื่องด้วยเทิน บทที่1บทกลาพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธปะคะวาพุทธัทงปะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตัปะคะวาตาธมโมธม,มังนมัสามิสุปะริปันโนปะคะวโตสาวะกะสังโคสังคังนมามิบทที่2บทบูชาพระเพรีพินาศอารหังสัมมาสัมสพุทโธสุจีรังปะริิพุตโตภุเนหิธะมาโนธานิ ปาระมีหิจัตติสติยาวะชีวังอาหารพุทธังทำมังสังคังสารณานังคโตปูเชมิรัตนัตยังทำมังจรามิโสธินาบทที่สามบทสวดชุนุมเทวดาสมันตาจากกะวาเลสุอัตตาขัดฉันตุเทวตาสัทธมังมุนีราชะสุนันตุสักขะโมกขังสักเคกามจารูเปคิริสิกะรัตเตจันตาิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคามตารุวนาคาหาเนเคหะวัตุมหิเขเตภุมิมาจายันตุเทวาชลทละวิสมยยักขะคันธพนาคา ติถันตาสันติเกยังโมนิวราวจนังสาธวเมสุนันตุธรรมะสวนากาโลอยมัทันตาธรรมะสวนากาโลอยมัทันตาธรรมะสวนากาโลอยมัทันตาบทที่สี่บทสวดปุพะภะคะนามการนโมตสสะภะคะวโตอระตโตสัมมาสัมพุทธะนโมตสสะภะคะวโตอระตโตสัมมาสัมพุทธะนโมตสสะภะคะวโตอระตโตสัมมาสัมพุทธะบทที่ห้าบทสวดไตสรณคมนปาถะ พุทธังสรนังกชฉามิธรรมังสรนังกชฉามิสังฆังสรนังกชฉามิทุติยมปิพุทธังสรนังกชฉามิทุติยมปิธรรมังสรนังกชฉามิทุติยมปิธรรมะสังฆังสรนังกชฉามิตติยมปิพุทธังสรนังกชฉามิตติยมปิธรรมังสรนังกชฉามิตติยมปิสังฆังสระนังกชฉามิ บทที่6กบทสวดสัจจกิริยคาถานัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวรังเอตินาสจวัชเชนาติเมหตุสุปทานัตถิเมสรนังอัญญธรรมโมเมสรนังวรังเอตินาสจวัชเชนาติเมหตุสุปทานัตถิเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวรังเอตินาสจวัชเชนาติเมหตุสุปทาบทที่7บทสวดติรัตนะปะนามคาถาพุทธังนัมเมรัตนะภูตะสรีระจิตตังธรรมังนเม รัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆนะเมรัตนภูตะสุสีลทธิฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตตะยวหังสัมมาสโมระสริตะวัตถุวิเศษะภูตังอัญโยยานยุตตะคุณโยคะวัสปะวัตตังอาซุมิตยามิปิตเทวะยถาติทันเทเอกังวินาตติตตะเรสมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจ,จัจเจเรนะจะปาตุภูตังคัมพีระยานวิสยังอติทุตถาสสตังวินโยหิปันทิตะชะเนหิวิชญญะรูปังโลกัมหิเกหิจิกระทัตจุปะละพนียามเกสันจิสุทุวิธิตังคุณากายยะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะวิสุตสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนาสิสุทธปะปสาทานังปุญญทิกานะมะสม สมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปรมุจนะมุขะาสารนาังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชนเยังนิพานาสฉิกริยายุป,ปะนิสยัตถังสัมมากิเลสมะละโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุศเลหุปะเสวะนียังปาเนหิจาปิสารนังขมะนียะเมวะตะสมาหิตังติรตนังสรังคะตัมหะ <c oughs> รัตตินที่วังคณะเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสตังสุป,ปะสันนจิตตาตถานุป่าดิจาริยาสทารตาจะบุญญนาตัถะสุก,กะเตนะสุขีพะเวมุเตเชนตะตัสะจะสทาปิสวัตถิโหตุโยเจทะธรรมวินยัมหิปะมาณภูโตโลกุตราพิสมโยนิยโตสุโพชังตสัสโสปะนิสะ ยะจะยายะอัยัมปิโหตุวัตุตเยปริจิตโตสุปะสาธากาโรบทที่8นามการาสิทธิขถาโยจักคุมาโมหะมลาปะกัดโถสามังวาพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรังตังศีรษา,านะมามิโลกาัสสาะทานะนาถจะวินายะกัจจะ ตันตยาสาเตชยสิทธ,ธิโหตุสพันตรายาจวินาสเมนตธรรมโมทโชโยโว,วิยาตาัสสะสถุทัเสสิโลกสะวิสุทธิมักขังนิยานิโกธรรมะทะรัสสะถารีสาตาวโหวสันติกโรโอสุจินโนธรรมมังวรันตังศิรสาณมามิโมหัปัตาลังอุปสันตะทาหางังตันติยสาเตชยสิทธิโหตุสพันตรายาจวินาสเมนตสัทธัมมะเสนา,นาสุขาตานุ โคโยโลกัสสะปาปุปะกิเลสะเชตาสันตโตสยังสันตินิโยชโกโจะสวาขาตะธรรมังวิธิตังกรติสังคังวรันตังสิระานม,มามิพุทธานุพุทธังสมมสีละทิทิงตันเตยสาเตยชยัสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบทที่9ก้าบทสวนนโมการอัถกัจฉา,าน,นโมอรหัตโตสัมมาส,สัมพุทธะมหินโนนโมอุตตมะ ธรรมมะสะสวาขาตาเสวะเตนิทะนมโมมหาสังคัสสะปิพิสุทธะศีลาทิติโนนโมโอมาตายรัตสะรัตนตาย,ยัสะสาธุกังนโมโอมะกาตีตัสสะตัสสาวุตตยาสปินมโมกาลปภาเวนะวิคัันตุอุปทวานมโมการานุภาเวนะสวัสถิโหตุสัปทาณโมการัสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเชตวา